สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านค่ะ ในค่ำคืนแห่งการเตรียมตัวส่งท้ายปีเก่า 2023 เข้าสู่ปีใหม่ 2024 ไม่กี่นาทีที่จะถึงนี้นะคะ ก็อาจจะมีเสียงของพลุหรือเสียงแบบประทัดนะคะที่คนเล่นกันเสียงรถนะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะครูเพนก็ขอเป็นตัวแทนของคุณครูรวีวารศึกษาเด็ก เพื่อกล่าวความในใจตามหัวข้อที่ได้มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอกล่าวขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ทรงนำงานระวีตลอดมาและตลอดทั้งปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ แม้ว่าหลังโควิดนะคะเราจะเจอกับปัญหาจำนวนเด็กก็หายไปนะคะ คุณครูก็ลดลงนะคะ แต่โดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ เราก็ยังสัตย์ซื่อยืนหยัดนะคะ สู้สอนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ มีจำนวนเด็กเพิ่มขึ้น และก็มีครูเข้ามาช่วยกันสอนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ครูรวีเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะมาทดสอบทดลองเข้ามาฝึกสอนเรียนรู้จากเด็ก ได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ ทุกวันนี้นะคะเราก็มีเด็กระวีในทะเบียนเรียน 38 คนนะคะ และก็มีเพิ่มเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ประมาณ 3-4 คนนะคะ และก็เดือนธันวาคมด้วยนะคะ ก็ประมาณ 3 คนนะคะ ก็รวมแล้วนะคะ 45 คนและอาจจะมากกว่านี้อีกนะคะ มีครูสอนจริง 8 คนค่ะ และมีผู้ช่วยอีก 2 คนนะคะ รวมแล้วก็มี 10 คนค่ะ ที่เห็นว่ามีครูเยอะ ไม่ใช่เพราะครูสอนประจำกันทุกคนเราสลับปรับเปลี่ยนเพราะครูแต่ละท่านนั้นทำหน้าที่หลายอย่างนะคะ ในการรับใช้ทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ ครูระวีก็จึงอยากจะบอกว่าเราทุ่มเทชีวิตและเวลาที่มีอยู่เพื่อเด็กๆตามพระมหาบัญชาของพระเจ้านะคะ นี่คือเป้าหมายและหน้าที่ของครูระวีวรศึกษาที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็เพื่อ 1. สอนพระคำให้กับเด็กๆ เหมือนดังพระคำของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 ได้กล่าวเอาไว้ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป ถ้าเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พลาดจากทางนั้นทางนั้นก็คือทางของพระเจ้าทางที่ถูกต้องและทางที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ประการที่สองก็คือเพื่อ เลี้ยงดูจิตวิญญาณของเด็กๆให้เติบโต มีความเข้าใจและก็เข้มแข็งในความเชื่อในพระเจ้านะคะ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าก็ยังหนุนใจเรานะคะให้เราที่จะให้เด็กๆเข้ามาหาและก็อวยพรและสอนเขาเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์นะคะได้ บอกกับสาวกในพระธรรมลูกาบทที่18ข้อ15ถึง17นะคะให้เด็กๆเข้ามาหาเราค่ะ แล้วเพื่อในข้อที่3ก็คือฝึกฝนของประทานค่ะทั้งของคุณครูและของเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเด็กๆก็ กล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคุยนะคะแล้วก็ กล้าในการที่จะอธิษฐานนะคะและก็มีความเชื่อที่เข้มแข็งขึ้นให้เขามี ชีวิตที่เติบโตเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ต่อไปค่ะ และก็อยากจะบอกอีกนะคะว่า นอกจาก ครูละวีที่เป็นคุณครูแต่ละท่านนั้นนะคะ ก็อย่างที่เกริ่นว่า ได้ทำงานรับใช้หลายๆด้านด้วยกันพูดแล้วก็เหมือนกับสวมหมวกหลายใบที่เขาพูดเล่นกันนะคะหลายสีด้วยนะคะ คือเป็นผู้นำนมัสการด้วยเป็นนักร้องด้วยนะคะนักดนตรีมีเดียนะคะตากล้องแล้วก็เป็นแม่ครัวด้วยนะคะ ก็ ทำให้เรานั้น ต่างก็ยินดีรับใช้ในการเป็นครูอยู่คู่กับเด็ก แม้พวกเขาจะดื้อซนนะคะเกเร นะคะป่วนก็ตามนะคะแต่ เรามีความเชื่อว่าเขาเป็นเหมือนต้นกล้านะคะ ซึ่งจะถูกหล่อหลอมเลี้ยงดูให้ดีขึ้น สักวันหนึ่ง เพื่อเป็นผู้รับใช้ในคริสตจักรต่อไปแน่นอนค่ะ ที่สำคัญคือให้เขาได้รับความรอดมีชีวิตนิรันดร์เท่าเทียมกับผู้ที่เชื่อผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ ค่ะและก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่างานระวีวารศึกษา ของเด็กนั้น จะไม่ประสบความสำเร็จและเกิดผลได้หากไม่ได้รับการสนับสนุนของผู้ที่มีพระคุณทุกท่านทุกฝ่ายนะคะ ตลอดจนผู้ปกครองเด็กๆด้วยที่นำลูกหลานของท่านเข้ามาเรียนระวีวารศึกษา ในวันอาทิตย์ค่ะ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุน ด้านงบประมาณ อาหารสถานที่เรียน ห้องเรียนสวยๆ เด็กๆ และผู้ปกครองต่างก็ชื่นชอบมากเลยนะคะ ตลอดจนกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น ในช่วงของคริสต์มาสก็ดี ช่วงงาน สำคัญสำคัญต่างๆนะคะ สร้างความประทับใจของเด็กๆอย่างมากทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของขวัญนะคะ ความสนุกสนานที่เด็กๆได้รับนะคะ ขอขอบพระคุณศิษยาภิบาลผู้นำที่เป็นแบบอย่าง แห่งการเป็นคุณครูค่ะ สอนพระคำหนุนใจคุณครูทุกคนตลอดมาเลยนะคะ และสมาชิกทุกท่านในคริสตจักรด้วยนะคะ ขอขอบคุณแม่ครัวนะคะ ที่ทำอาหารให้เด็กๆได้ รับประทานอร่อยๆทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ ขอขอบคุณทีม น้องๆอนุชนนะคะ นักดนตรีที่ร่วมรับใช้ในงานคริสต์มาสเด็กด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านไปนี้ค่ะ ขอขอบคุณทีมคุณครูนะคะขอไม่ได้เลยนะคะ ที่อยู่ร่วมรับใช้อยู่เคียงข้างกันมาตลอด และก็ขอขอบคุณทุกคำอธิษฐานเพื่อคุณครูและเด็กๆด้วยนะคะ ทุกท่านที่ได้อธิษฐานเพื่อ นั่นคือผลที่ทุกท่านได้รับนะคะ และก็ขอหนุนใจ ทุกท่านว่าครูระวีจะยังอยู่ดูแลลูกของท่านใน การเรียนการสอนรวีวารศึกษาเด็กต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่วานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจนั้นทรงดำรงและอวยพระพร อยู่กับทุกทุกท่านได้มีความจำเริญรุ่งเรือง มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงมีความปลอดภัยและมีสันติสุขในปีใหม่ 2024 นี้ อาเมน สวัสดีปีใหม่ค่ะ